มาดูวิธีการรีดกระโปรงพลีทกลีบถี่ๆแบบนี้กันค่ะ ว่าเราจะมีวิธีการรีดแบบไหน บางคนเขาก็ไม่รีดนะคะ แต่ลูกค้ามินส่งมาค่ะ ฉะนั้นมินก็ต้องรีดด้วย เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หักค่ะ แล้วเวลาการรีดกระโปรงแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องวางหน้าเตารีดไปสัมผัส โดยตรงกับ กระโปรงเลยค่ะ เพราะว่ากระโปรงชนิดนี้แค่โดนไอน้ำนิดๆอ่ะเขาก็เรียบแล้วค่ะ เห็นไหมลักษณะการวางเตารีดก็ให้วางตะแคงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้ปัดออกนอกตัวไปเลยค่ะ ถ้าทำแบบนี้กระโปรงก็จะเรียบมาก ใครมีเตารีดไอน้ำได้เปรียบมาก เพราะว่าแค่ใช้พ่นไอน้ำก็สามารถที่จะเรียบได้เลยค่ะ เห็นไหมง่ายไหมคะ กระโปรงแบบนี้ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องซักมาส่วนใหญ่ก็จะพังง่ายค่ะ แต่ตัวนี้ยังไม่ถึงกับพังแค่ยับเฉยๆค่ะ ฉะนั้นลูกค้าก็เลยสั่งมินว่ารีดให้หน่อย เพราะว่าอยากใส่แล้วแบบเนียบๆค่ะ ก็เนียบจริงๆนะคะ จากมันผิดกับรีดกับไม่รีดเลยค่ะ มันก็จะผิดกันไปเลยนะ เดี๋ยวมินทำให้ดูใหม่ค่ะ ในมุมด้านหน้าเนาะ จับกระโปรงวางในแนวขวางของโต๊ะแบบนี้ แล้วจับที่กึ่งกลางกระโปรงแล้วค่อยๆดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบเลยค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมมินแทบไม่ได้เอาหน้าเตารีดโดนที่กระโปรงเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆปัดไปนี่ใช้มือตบแบบนี้ค่ะ มืออีกหนึ่งด้านประคองเอวไว้นะคะ แล้วก็เขี่ยแบบนี้ค่ะ พร้อมทั้งพ่นไอน้ำไปด้วยนั่นเองค่ะ ค่อยๆดึงนะนี่เห็นไหมดึงแบบนี้เลยค่ะ จับประคองที่เอวเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็รีดค่ะ ลักษณะปลายกระโปรงเราจะไม่ให้บานนะคะ ถ้าตรงไหนมันยับเราไม่ต้องไปรีดในส่วนที่ยับค่ะ แค่ไหนเรียบแค่ไหนเราก็รีดแค่นั้นค่ะ แล้วก็กลับตะเข็บแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะสำหรับวิธีการรีดกระโปรงพลีทจีบถี่ๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาส่งมา แปลว่าเขาต้องการความเนี้ยบมากกว่านี้ เราก็รีดไปเลยค่ะ นอกเสียจากว่า กลีบมันแตกยับเยินเลย อันนั้นเราไม่สามารถรีดได้แล้วค่ะสำหรับการอัดพีทแบบนี้มาค่ะ แต่อันนี้กลีบมันยังไม่แตกค่ะ ลูกค้าต้องการความเนี้ยบก็ให้เราใช้วิธีการรีดแบบนี้นะคะ ปัดปัดไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับการรีดพีทอัดถี่แบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไปฝึกทำกันดูค่ะ รีดง่ายนิดเดียวค่ะ เผลอๆลูกค้าเห็นเนี่ยอาจจะแบบรีดง่ายแค่นี้เองเหรอเนี่ยทำไมมันง่ายขนาดนี้เองเห็นไหม งานบางอย่างเนี่ยนะคะ มันอาจจะดู ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า มันอาจจะดูเหมือนยากค่ะ แต่ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการจับผ้านะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะ ไปฝึกทำกันดูนะคะ